สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
น่ารักจัง
พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ
แต่ก็สิมีคนมาบอก
วันนี้มางานวันเกิดใบข้าวนะคะ
พอได้ไงเนาะ
เดี๋ยวมาต้องคุณก็จะคลอดเป็นลายต่อไปนะครับ
นี่
เอาเป็นบุญ
พอได้ไงเนาะเขาเป็นก็พอเองเขาจำได้บ่
น้องใบข้าว
นี่นกบอกเขาสิดีบ่
ครบสองปีนะคะแม่แม่
ได้ครับมีมีของแจกด้วยนะครับมีมีกล้วยมีมันแก้ว
มันจะเก่งไดโนเสาร์ ว่าฉันมาหอมาหอเองบางมื้อเช้านี่แหม
ยางเท้า
วันเกิดนาโนมาไหมบัดนี้
ก็ไม่ได้
ไม่ได้มา
ไม่ได้เชิญมาเยอะนะครับเนื่องด้วย สถานการณ์โควิดเขา
เออ
สองขวบแล้วแม่นบ่
เออเออ
ยิ่งเด็กๆก็ยิ่งต้องคอยระวัง
สองขวบแล้วเป็นสาว
แลบลิ้นปิ้นตา
ไม่ใช่ค่ายจะจะเป็นเทศบาลบ่ มีชุดเทศบาลชุดอาบน้ำ
เขาว่าชุดอาบน้ำแต่ย่านหนาวว่ะ
ผมก็เชิญได้มาครับนอนสักไอ้นี้
อาชมพู่เราของแจกโอ้ยกระเป๋าเป้นี่
นั่งเฝ้าช้างอยู่
ไปใส่เสื้อผ้า
ถุงถุงกระเป๋านี่นะไปใส่ของห่อแต่ละงานเอาไปได้เลย
เอาไป บ่ เอาเอาไปใส่ชุดเอาไปใส่ชุดไปเฮงาน
สมมติว่ามีงานไหนที่เขาเชิญไปเราก็เอาไป
บ่ใส่ชุดไปเฮงานพายไปเลย
ไปไปไปห่อ
ถุงไว้ถ้าไปห่อ
แมนค่ะสาธิตกัน
โอ้เบิ่งเตรียมท่าสิไป
งานไหนเชิญไม่ได้ไป
เอาเพลงพร้อมแล้วนะครับไม่ได้มีการ
เพิ่นเตรียมท่าไปหยังเจ้าฮู้บ่ ยายฮอ
เอาเดี๋ยวจะเปิดงานแล้วนะฮะ
ยายฮอเราเตรียมท่าแล้วสิไปไปปลูกหญ้า
เอ อ เอาไงดีเอาพ่อพ่อแม่แม่ควานครับมายืนอยู่ข้างหน้านะครับ มายืนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกัน พ่อพ่อแม่แม่ควานนะครับยืนอยู่ตรงมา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 
คุณยายบัวลอยมาตั้งแต่ของเพื่อนเลยนะคะคุณยายบัวลอยระยันมาท่านแล้ว
ทำมือเราควานควานเราไปควานควานเราไป ป้อมป้อมมาไปยืนตรงนู้นเร็ว เออเอาคนควานเราไปยืนด้วยคนควานคนควานไป ยืนร่วมเป็นสักขีพยาน เอาไม้เอาเลย
เขาหวงน้องเขาอีกได้ หวงน้องอีกมีการหวงน้องอีกได้ไม่เป็นว่าธรรมดาได้หวงน้อง
เอาละครับร้องเพลงพร้อมกันครับผมทั้งหมดสามรอบหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday.
Happy birthday to you ใบข้าว วันเกิดน้อง
ใบข้าวนะค้ะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
เป่าแล วเป่าเค้กแล้วก็ขอให้ พายใบข้าวสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะเป็นที่รักของ
เอ้ยสองขวบแล้วนะคะแม่แม่
แม่แม่เอฟ ซี ด้วยเด้อนะครับผม
เฮ้ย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 คู่ศัตรูเขาเดินกะห่าง
จะบินแล้วจะบินไปธนาคารแล้วพี่น้องจะบินแล้
เดินผ่านไม่ได้ เดิน
ว
เฮ้ย
จะบินแล้วจะบินแล้ว
สวัสดี
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะนะน้องใบข้าวคนสวยคนสวย
นะฮะ ต่อไปก็จะเป็น
คะแนนจ้า
การคล้องพวงมาลัยจากแม่ เอฟ ซี ให้น้องใบข้าว
นางฟ้าระวังระวังปีกเด้อ ระวังปีกเด้อนางฟ้า
เราจะบินไปหาพี่เลิฟกัน
นะคะสุขสันต์วันเกิด
ป้าเราจะบินไปหาพี่เลิฟกัน
น้องใบข้าว บินเสร็จแล้วก็ปีกก็หล่นลงตรงนั้นใช่ไหม หล่นไปหาบ้านพี่เลิฟเลย
บินไปหาพี่เลิฟกันแล้วพี่เลิฟจะรอกันหาที่เหงา
บอกไปไว้ก่อนเนาะ
เบิ่งตาเพิ่นตาเพิ่นพุ่นพุ่นเห็นผู้บ่าวบ่ได้
แม่แลนนะครับของพวงมาลัยแม่แลนยี่สิบบาท แม่สุนิสาห้าร้อยแม่เอมมี่หนึ่งพันแม่พิงกี้สามพันแม่นุชหนึ่งพัน
โอ้ยโอ้ยดีใจดีใจ
แม่ออยลี่ ห้าร้อยแม่สู่หนึ่งพันแม่ดวงแก้วห้าร้อย แม่ขวัญพิลมพันแปดร้อยหกเอ้ยพันหกเอ้ยแปดพันหกร้อย แม่แบ
เออมาพี่มาพี่อย่ามาพี่เลิฟพี่
หนึ่งพันแม่แอลหนึ่งพัน
ใบข่าวคนมา
แม่เขินบอก แม่เขินสองร้อยพ่อวัน
ฉันจะบินบินไป
หนึ่งพันแม่เจสองร้อยแม่เจนนี่ห้าร้อย
เห็นเพิ่นเห็นผู้บ่าวเด้เพิ่นเห็นผู้บ่าว
ก็บอกว่าเออสองสองขวบนี่มีผู้บ่าวไป
นี่
เออนั่นเห็นบ่เห็นบ่ไหน
ผู้น่ะ
แม่เบนบอก
ผู้บ่าวยืนสาบลาบอยู่เห็นบ่น่ะ
แม่เบน
ผู้บ่าวยืนสาบหลาบอยู่เห็น
แม่เบนสองร้อย
ว่าได้ยืนแนมลูกสาวคนนี้คนยืนแนมปีกคน
แม่เจนนี่ออสเตรเลียห้าพัน แม่มาลีหนึ่งพันแม่นิตยาห้าร้อยแม่ เจินเจินห้าร้อยแม่เจ สองพันแม่หนึ่งสองพันแม่เหมียวห้าร้อยแม่ปุ๊กพันห้าแม่นิกพันห้าพ่อแสงหนึ่งพันแม่ป๋องหนึ่งพัน หมดแล้วครับผมไหน
เออ
ไม่มี ไหน
หมดแล้ว
แม่พิยโกะสองพันจ้า
เอ
แม่วันเท่าไหร่ แม่วันห้าร้อย พ่อวินหนึ่งพัน
เจ้าภาพนะคะ
แม่สมพิษหนึ่งพัน แม่สมพรห้าร้อยคะแนนจ้าเย้ ได้เลยครับแม่แรงยี่สิบ แล้วเอาเอาห้าเอาห้าพี่น้อง เราหาอะไรกันอยู
พ่อพี่เลิฟบ้างนี่เด้อพ่อพี่เลิฟบ้าง
่ ชุดน่ารักขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่ๆนะคะที่
อุ้ยปีกเป็นไหมเนาะ สี่ล่ะผู้คนมีลูกสาวเนาะ
เบยเพิ่น
เฮามีลูกชาย
เซ็นไว้
พี่เลิฟบ่เนาะพี่เลิฟขายาวใด ไงท่านพี่เลิฟได้นี่
เอาสินสอดมา
เลย กำลังขิงกัน
อ้าวไม่วิ่งเว้ย
ผู้คนมีลูกชายนะคนอยากขายบ่ออก
ปกติต้องวิ่งนะเนี่ย
เพิ่นไปให้อันผู้โฆษกประกาศผลยิงค่าย
เออ
ให้โฆษกประกาศให้
วิ่งเอาเงินไปใช้วิ่งเอาไว้เดี๋ยวพ่อเสียมใช้หมดเด้อ
อันนี้เราถ่ายคลิปนะคะ
พ่อเสียมไม่ได้ใช้เลยไม่เอาไปแล้ว
เสียงดีๆเด้อ
คุณแม่นกหนึ่งพันแม่เกสรหนึ่งพันแม่เปิ้ลห้าร้อยแม่น้องห้าร้อยจ้า
ไงเด้อหอ
ขอบคุณคะ
จากแม่โมเทียค่รับ
ขอบคุณพี่ปูเป้
โอเค
เย่เย่
นะน้องใบข้าว
แม่สมพิษหนึ่งพันจากบ้าน อุ้มบุญจ้า
เย่เย
พี่ปูเป้ห้าร้อยจ้าเย่
่ เย
เย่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 
่
สุขสันต์วันเกิดเด้อน้องใบข้าว
เย่เย่เย
ถ้าไม่มีโควิ่ดสั่งก็สิได้เอาสั่งมา
โอ้ยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้ว
เอ็กเอ็กมาเอ็กที่บัตร
มาเลยคร
ลืมกดไลค์ กดัแชร์
บ
กดกระดิ่ง กดติดตาม
โอ้ครับครับผม
ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆ
ว่าอันใช่เลิฟครับอัน
คุณแม่สมพิษนี่มีมีสองสมพิษนะครับ
อันนี้สมพิษน้องค่าย
อ่าสมพิษยามาดากับสมพิษหนองคาย สมพิษยามาดา
ขอให้รักนานนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจ
คุณแม่ให้วิ่งมา คุณแม่อีกสมพิษหนึ่งมาให้ให้อุ้มบุญนะครับผม
ดูของชำร่วยไม่ไม่มีใหญ่สีไปทำความสะอาด เทศบาล บอกว่าชุดเทศบาลชุดนอน
อยากได้บ่ชุดนอน สิบ่ได้ลุกจักเที่ยมีแต่สินอนอย่างเดียวบ่ต้องลุกมากินข้าว
สิบ่จ่อยติ
น่ารักครับน่ารักเป็นช้างที่
บ่จ่อยดอกกันคนอ้วนแล้วกันคน
จ่อยนอนบ่กินข้าวกินน้ำนี่จ่อยแท้ๆล่ะ
ชอบ สุนัขมากเลย
ก็เห็นมาทายตั้งแต่อัน
แม่ใหญ่ศรี แม่ใหญ่ศรีว่าจ่อย <laughs> ชุดอาบน้ำสำหรับ <laughs> ชุดนอนชุดอาบน้ำชุดเดียวกัน
ลำดับลำดับต่อไปก็จะเป็น
<laughs>
จับฉลากนะครับผมจับฉลาก
วิดีโอนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
จับฉลาก
สวัสดีค่ะ
อะไร